Height Sensor ในเครื่องตัดเลเซอร์มีประโยชน์อย่างไรคุณต้องรู้ครับ Height Sensor Height แปลว่าสูงครับ Sensor แปลว่าตัวตรวจจับตัวตรวจจับความสูงเนี่ยครับคือตัวที่มีไว้สำหรับรักษาระยะห่างของชิ้นงานและ nozzle ครับรักษาระยะห่างอย่างไรครับบางคนกำหนดไว้ที่ 0.5 มิลบางคนกำหนดไว้ที่ 1 มิลลิเมตร nozzle กับชิ้นงานที่รักษาระยะห่างได้ดีแบบนี้จะกำหนดจุดโฟกัสที่เราเรียกว่าจุด focal point ที่มันจะอยู่ข้างบนตรงผิวหรือลงไปในวัสดุได้การกำหนดจุดโฟกัสที่เหมาะสมเพราะมีการรักษาระยะห่างที่เหมาะสมจะทำให้คุณนั้นตัดงานได้สวยมาก Height Sensor สำคัญมากครับในการตัดเลเซอร์ให้ได้ขนาดมาตรฐานให้งานออกมาสวย Height Sensor ทำงานด้วยความเร็วสูงครับถ้าเกิดว่าเป็นเครื่องวัตต์ต่ำนะครับหรือเครื่องวัตต์สูงใช้งานที่เป็นเฮิร์ตต่ำ Height Sensor ก็จะทำงานช้าครับหัวตัดจะ approach ก็คือเข้ามาหางานนะครับแล้วก็วัดระยะห่างด้วยระบบไฟฟ้าที่ Height Sensor ทำงานเพื่อกำหนดระยะห่างตรงนี้จากกระแสไฟฟ้าที่มัน โยนข้ามมาจาก nozzle เพื่อเข้าสู่ตัวชิ้นงานนะครับถ้าไม่ดูแลอย่างดีหรือใช้ทองแดงที่เป็นเกรดต่ำนะครับการนำไฟฟ้าก็อาจจะมีผลที่ทำให้ nozzle นั้นนำไฟฟ้าได้ไม่ดีและรักษาระยะห่างเพี้ยนไปนะครับถ้ารักษาระยะห่างเพี้ยนนั่นหมายความว่าโฟกัสเพี้ยน ความเร็ว speed อาจจะไม่ได้ตัดแล้วอาจจะมี dross เกิดครีบขึ้นหรืออาจจะตัดแล้วช้าลงหรือบางทีแย่ที่สุดอาจจะตัดเร็วแล้วตัดไม่ขาดก็เป็นไปได้ฉะนั้น Height Sensor ทำงานแบบนี้นะครับอยากให้ Height Sensor ทำงานดีๆอยู่กับเรานานๆมันใช้แปรงทองเหลืองครับปัดทำความสะอาด nozzle อยู่เป็นประจำอย่าให้ผิวของวัสดุของคุณมีคราบสนิมเกิดขึ้นมากมันเช็ค protection glass อยู่เป็นประจำนะครับและทำให้ตัวชุดนำแสงและชุดนำไฟฟ้าอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ที่สุดเท่านี้ครับคุณก็จะได้ใช้ Height Sensor ที่ติดมากับเครื่องเป็นอย่างดีไม่ว่าจะเป็นเครื่องรุ่นอะไรยี่ห้ออะไรกี่กิโลวัตต์ก็ตามคุณจะรักษาสภาพงานตัดได้สวยคมตลอดเวลา